เข้าช่วงปีใหม่แล้วยังไม่มีของฝากไปฝากใครเลยจะเอาอะไรไปฝากเขาดีนะ อืม คิดยังไงก็คิดไม่ออก เป็นขนมก็น่าจะดีแต่เป็นขนมอะไรดีล่ะ เฮ้ย ข้างบนนั้นมันอะไรอะ เฮ้ย นี่มัน Merkery Popcorn คาราเมล ของฝากจากสวรรค์แกดู โคตรอร่อย มีคาราเมลเคลือบทั่วเม็ด แล้วก็มีถั่วมาให้แบบแน่นมาก เคี้ยวเพลินสุดๆเลยอะรสชาติแห่งสวรรค์สุด
ฉันได้ของฝากแหละเอาไปฝากนางเพื่อนรักซะหน่อยดีกว่า
เอาอย่างนี้ก็อกหักแฟนทิ้งซะงั้น อ่ะ นี่
กินแล้วหาย
เอ้า แล้วทำไมร้องหนักกว่าเดิมเนี่ย โอ้ยที่แท้ ก็อร่อยจนน้ำตาไหลร้องไห้หนักกว่าเดิม อืม อาการอร่อยจากของฝากจากสวรรค์เป็นอย่างนี้นี่เอง ซื้อเลย
เมอร์เกอรี่อร่อย ของฝากจากสวรรค์